วันนี้เราจะมาดูแสงของไฟฉายคาดหัวกันนะคะ ซึ่งของเราก็จะมีร้อยวัตต์แสงขาวแล้วก็แสงเหลืองค่ะ ไฟฉายคาดหัวก็สามารถเอาไปพกตอนไปเดินทางไปเที่ยวในป่า หรือสามารถเอาไว้ใช้ไฟภายในบ้านก็ได้ค่ะ ใช้แทนไฟฉายได้เลย วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ อันนี้ในกล่องค่ะ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์สามอย่าง มีที่ชาร์จไฟ มันจะแสดงสถานะไฟเวลาชาร์จค่ะ แล้วก็มีตัวไฟฉาย แล้วก็มีสายสายคาดหัวค่ะ เรามาดูตรงที่ชาร์จไฟกัน ว่ามันจะเป็นไง นี่ค่ะ มันจะแสดงสถานะไฟ สีฟ้าแปลว่าไฟเต็มค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูแสงนะคะ อันนี้เป็นแสงเหลืองค่ะ มาดูของที่ฉายใกล้ๆก่อนเลย อันนี้เริ่มหรี่แสงนะคะ ไฟเริ่มอ่อน อันนี้ นี่ไฟอ่อนค่ะ อันนี้แรงสุดเลย โอเคค่ะ มาดูตรงภาพกว้างๆกัน ค่ะ นี่ค่ะ จะสว่างมาก อันนี้แสงเหลือง ต่อไปเรามาดูแสงขาวกันนะคะ อันนี้ถ่ายใกล้ๆค่ะ อ่า อันนี้แสงไฟแรงสุดแล้ว โอเค ไปดูมุมไกลๆกัน จะเห็นได้ชัดว่าแบบลำแสงพุ่งไกลเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบการรีวิวสำหรับไฟฉายทั้งสองตัวแล้วนะคะ ก็ถ้าสนใจในสินค้าตัวนี้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ก็สามารถติดต่อแอดไลน์เข้ามาหรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ